ก็เดินทางกลับครับ เตรียมขึ้นแล้วครับ รถมาสามคันครับ ก็เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยครับ นี่โรงอาหารนะครับ เตรียมขึ้นรถแล้วครับ วันที่สิบสามมีนาหกห้านะครับเวลา เวลาเก้านาฬิกาครับเดินทาง กลับโคราชครับ กลับโรงเรียน เดี๋ยวข้างทาง ซื้อของฝากคุณพ่อคุณแม่นิดหน่อย สามคันครับ เอามาเยอะก็ขนเยอะนะครับเอามาน้อยก็ขนน้อย <laughs> เป็นไงหลับสบายมีไหมครับ
นอนไม่หลับค่ะ
เอานอนไม่หลับ แฟงกินอะไรยังลูก
กินอะไรแล้วยัง
Finish already.
อร่อยไหม
Breakfast is okay for you?
โอเค ใช่เด็กขึ้นรถหมดแล้ว
โอเคครับ thank you.
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
เอานี่เอานี่
ตอนนี้คุณครูก็เตรียมสัมภาระกลับกันนะครับ เอามามากก็ขนมากนะครับเอามาน้อยก็ขนน้อยนะครับ ครับ
รูปอะลงให้ลูกด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับ บ๊ายบายปลอดภัยครับสวัสดีครับ